ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมีตัวละครสายวิ่งนะครับที่จะมาบอกเทคนิคให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมนั่นคือ Trafalgar D. Water Law นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวของร่างในจากการ์ตูนภาค Dressrosa นะครับผมซึ่งมาในรูปแบบสายวิ่งสีแดงนะครับผมซึ่งผมก็อัพตัวนี้ไปแค่ boost หนึ่งทับสิบนะครับผมก็ไม่มี boost ที่จะอัพนะครับผมแต่ว่า boost หนึ่งทับสิบเนี่ยเป็นก็เป็นอะไรที่แบบป่วนสุดๆแล้วนะฮะถ้าแบบ skill play ดีๆนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิค skill play สำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาดูเซตเหรียญกันก่อนนะครับผมเซตเหรียญผมใส่เป็นเซตนี้นะครับผมซึ่งจะเน้นการดึงธงไวนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี passive passive แฝงเข้ามานะฮะนั่นคือ ดึงธงไว สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิต เจ็ดสิบ นะฮะ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้นอีก แปด นะครับผมเมื่อพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนทางด้านของ skill นี้ฮะ skill หนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่โหดมากๆเลยนะฮะ skill นี้จะเป็น skill ที่แบบเข้าไปควักหัวใจของศัตรูเข้ามานะฮะซึ่งการโจมตี skill เนี้ย skill ที่โหดมากๆครับผมส่วน skill ที่สองนะครับผมก็จะเป็น skill แบบเคาน์เตอร์นะครับผมระยะเวลาแบบการใช้เคาน์เตอร์เนี่ยแม่งมีแบบ passive เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ลองดูนะฮะมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น passive skill ติดตัวของลอทุกเวอร์ชันอยู่แล้วนะครับผมจากลอที่แบบเป็นตัววิ่งสีเขียวมาเป็นลอโล่สีแดงนะฮะแล้วก็มาเป็นลอวิ่งสีแดงแบบนี้ฮะก็คือ skill ของลอเนี่ย passive ติดตัวแม่งเยอะมากๆครับสำหรับ skill อ่ะอย่างเนี้ย skill เคาน์เตอร์ใช่ไหมฮะ ก็แบบ มี passive คืออะไรมั่งเคาน์เตอร์สำเร็จก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างหรือว่าเคาน์เตอร์สำเร็จได้ได้แบบระยะผลสิบวินาทีอะไรประมาณนี้ครับเคาน์เตอร์ล้มเหลว skill พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ เออมันมีเยอะนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมที่แบบละเอียดเนี่ยเพื่อนๆไปอ่านกันได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็มาบอกคร่าวๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมเพราะว่าผมจะคลิปนี้จะเน้นไปที่ skill play มากกว่านะครับว่าแบบเราจะปรับใช้กับ skill สอง skill เนี้ยไปใช้ในสถานการณ์จริงได้แบบไหนนะครับผม ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ทางด้าน ของเจ้าตัว passive ติดตัวของของตัวละครนะฮะหรือว่าคุณสมบัติติดตัวนะครับผม คุณสมบัติติดตัวนะฮะคุณสมบัติหนึ่งนะฮะความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะชิงหัวใจนะครับผมนั่นคือชิงหัวใจคืออะไรก็คือเราใช้ skill หนึ่งเข้าไปปุ๊บ ศัตรูอ่ะที่โดน skill หนึ่งเราเข้าไปอ่ะจะติดสถานะชิงหัวใจนะครับผมหัวใจจะอยู่กับเรานะฮะเมื่อศัตรูติดสถานะเนี้ยเราโจมตีธรรมดาเนี่ยเราจะตีเราจะโจมตีเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีให้เราอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่โหดมากๆครับคุณสมบัติที่สองนะครับผมความเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะวิ ยี่สิบ วินาทีนะครับผมไม่แสดงผลซ้ำนะฮะเมื่อ เค เอ่อ เค โอ ศัตรูนะฮะไม่แสดงผลซ้ำคืออะไรไม่แสดงผลซ้ำคือ เมื่อเราเนี่ยฆ่าศัตรูไปสองตัวอะ สองตัว เราก็จะได้ความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่นะครับผมถ้าเราฆ่าไปหนึ่งตัวเนี่ยเราก็จะได้ความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิ พอหมด ยี่สิบ วิแล้วฆ่าอีกก็จะได้เพิ่มอีก ยี่สิบ วินะครับผมถ้าเราฆ่าสองตัวในเวลาเดียวกันเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่ได้สถานะแบบ สี่สิบ วินะครับผมมันไม่นับผลซ้ำแบบนั้นนะฮะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับผม แล้วก็ลดนะฮะเวลา cooldown skill สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำให้ศัตรูอยู่สถานะชิงหัวใจนะครับผม แล้วแล้วก็ boost สมบัติก็คือหายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ช่างมันเถอะฮะมัน มันไม่มีประโยชน์เลยฮะอันนี้มาแบบ ใส่ไว้ทำไมก็เพื่อเท่ๆแล้วมั้งฮะ ก็ตามนี้นี่ครับสำหรับเจ้าตัว ลอนะฮะทาฟากาดิวัทรอนะครับผมหมอสายยามแห่งความตายนะครับผมเซตเหรียญก็จะเน้นไม่ผมไม่เน้นรี skill นะฮะเพราะว่า passive มันก็รี skill ไว้แล้วก็รี skill หนึ่งกับรี skill สองเนี่ยมันจะรีช้ากว่าหน่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันรีแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกเองนะฮะสอง สอง skill นี้นะครับผมก็ ถ้าสังเกตนะครับผม เซตเหรียญเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะ ดึงธงอะไวแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ แล้วเพิ่มมาอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะก็เป็น ยี่สิบหก สามสิบหกละ เพิ่มอีกแปดนะฮะ โหบอกเลยว่าดึงธงกันยับยับนะผม ก็เดี๋ยวเราไปดู skill play กันดีกว่านะครับผมว่า skill play เนี่ยผมจะมีอะไรมาแนะนำทุกๆคนให้ไปปรับใช้ได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันเลยครับผม ด่านแรกที่เราจะเจอนะครับก็จะเป็นด่านของ stage วาโนะตอนกลางคืนนะครับผมก็ ฝั่งอีกฝั่งเขามีตัววิ่งเป็นสเน็กแมนนะฮะกับขาคุแล้วก็มี มิงโก้นะครับไม่ใช่มิงโก้ดิมันโก้แล้วก็ลูฟี่มาริฟอร์ดนะฮะฝั่งเราก็จะมีผมเนี่ยซึ่งเป็นตัวดึงนะครับผม ก็พลังทีมก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับผม ทีมเรานะฮะทีมเขาก็จะเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะฮะซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นช่วงรี อ่ารีฤดูกาลที่ สี่สิบสามฮะตอนนี้เป็นฤดูกาลที่เอ้ยไม่ฤดูกาลที่สิบสี่ สี่นะครับผมตอนนี้เป็นฤดูกาลที่สี่สิบห้าแล้วนะครับผมก็ เราจะไปดึง ธงนะครับผมก็ธงที่ผมจะไปดึงเนี่ย ผมใช้เอจูไปดึงธงกลางนะครับผมแล้วผมจะไปดึงธง C นะครับไม่ก็ธง D ประมาณนี้ฮะ ก็จังหวะนี้ก็ไปฮะคาคุน่าจะไปดึงธงเหมือนผมนะครับผม โอเคเขาไปดึงธง D นะครับแต่ผมมาดึงธง C นะครับผมก็มีมันโก้กับแชงมานะฮะ ก็รอจังหวะนี้ skill หนึ่งไปครับ ชิงหัวใจไปก่อนนะครับผม เราจะได้ดึงแบบสะดวกสะดวกหน่อยนะครับผมเพราะถ้าชิงหัวใจเนี่ยมันจะลด damage ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยกว่าๆนะครับผมสามร้อยกว่าๆประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ก็ได้ไปหนึ่ง หนึ่ง kill แล้วครับผม สไตล์การ kill ก็หนึ่ง สอง สามเลยฮะอาจจะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามบ้างก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเน้นที่หนึ่ง สอง สามเป็นหลักนะครับผม โอเค skill หนึ่งได้แล้วครับ ไปฮะ เก็บไปสองครับตอนนี้ จะบอกเลยฮะว่าเหรียญที่ผมเน้นอะไม่ได้เน้นโจมตีเลยนะฮะแต่ว่าตีแรงมากๆครับผม โอเคลูฟี่มาครับทำไง โอเคพุ่งมาหลบได้สวนเข้าไปครับหนึ่งสองสามจัดไปฮะ โอเค หนึ่งสองโอเคล้มนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้เคาน์เตอร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้เคาน์เตอร์เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับผมช็อตหนวดดำเข้าไปโคตรเยอะครับผมตายฮะ ลูฟี่มาลูฟี่มาทำไมลูฟี่มาทำไมครับผม จังหวะนี้ถึงเป็น ช่วงเวลาที่ โอ พี สุดๆนะฮะว่า บูทมานะครับผมบูทมามันก็เลย โอ พี นะครับผม ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ผมดึงธงเลยฮะผมอยากจะโชว์แบบดึงธงโหดๆนะฮะแต่ตอนนี้คงไม่ได้ดึงธงอะไรมากนะครับเพราะว่า เราคุมสถานการณ์เกมได้แม่นยำแล้วตอนนี้ สเน็กแมนเดี๋ยวเอาสเน็กแมนก่อน โอเคสเน็กแมนโอเคหนึ่งสองสามไปก่อนครับผมมีคนมาดึงธงซีนะ มันโก้มาฮะ มันโก้มาเดี๋ยวเราไปดักมันโก้นะครับผม ส่วนนี้นะครับผม เรามีแค่ skill counter นะฮะเดี๋ยวเรา skill หนึ่งลีก่อนเราก็ค่อยๆใช้ skill counter ตามนะฮะ เคาน์เตอร์เลย โอเค skill หนึ่งโอเค ผิดแผนไปหน่อยแต่ว่าโอเคครับผลลัพธ์ออกมาโอเคนะฮะ มันโก้อึดนะตอนนี้เพราะว่าเราไม่ได้เน้นโจมตีเลยนะฮะเราก็จะตีใครไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม โอเคเขาดึงธง C ได้นะครับเดี๋ยวเรากันธง D ไว้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้สถานการณ์พลิกละบูทเขาก็จะมาละเราไม่อยากวิ่งมั่วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเสียธงนะครับผม โอเค skill หนึ่งไปฮะโอ้โหโดนสวนเขาหมัดหมัดเขายาวกว่าเราอะฮะก็จังหวะนี้ ปล่อยให้ดึงธงไปก่อนครับผมเรารอ skill สองนะตอนนี้ หนึ่งสองสามไปก่อนฮะ โอเคหลบไม่ติดไม่เป็นไรฮะโอเคแต่เคาน์เตอร์ติด ถือว่าหายกันนะจ๊ะ จังหวะนี้ก็ มาช่วยเพื่อนดึงธงก่อนนะครับเพราะว่าบูทอีกทีมมาผมสู้ไม่ไหวแน่นอนฮะเลือดเหลือพันกว่าตายแน่นอนครับ skill หนึ่งมาแล้วเดี๋ยวเรา ล่อไปดึงธงฮะจูไปดึงธงโอเค skill หนึ่งจัดไปฮะ โอเคเกือบตายฮะสเน็กแมนเกือบตายโอเคตีนิดเดียวตายละ สองทีตายครับผมจังหวะนี้ฆ่าไปเจ็ดแล้วฮะโคตรโหดนะฮะผมบอกเลย เฮ้ยตอนนี้ติดนะฮะดึงไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทันครับทันเพราะว่าเราเสียเหรียญดึงธงแบบโคตรโหดมาแล้ว ทันแน่นอนครับผมจังหวะนี้ ความโหดนะฮะของตัวนี้ฮะเพียวๆฮะ เก้าพัน แต้มอ่ะเพียวๆครับ เก้าพัน แต้มอ่ะโหดมากๆครับผม เอ็ม วี พี ไปดีครับผม โหสุดๆจริงๆตัวนี้ โอ้โห เก้าพัน แต้มนะฮะ ฆ่าไปเจ็ดดึงธงสองนะครับผมจังหวะนี้เรามาในทางด้านของ stage เกาะดำนะครับผม เกาะดำก็จะเป็นเกาะที่เราไปรับชอปเปอร์นะฮะ กลุ่มหมวกฟางไปรับชอปเปอร์นะครับผม ก็ตอนนี้เรามีคนไทยด้วยนะฮะ แพ้สัตว์นะฮะ กระไดจำกึมนะฮะ คนไทยสองคนนะครับผม ก็จังหวะนี้นะครับ บิ๊กมัมเขามีสองตัวนะครับผม ก็อาจจะยากนิดนึงครับ เพราะว่า skill ของเราแพ้ทางบิ๊กมัมด้วยนะครับผม แล้วก็อาจจะเคาน์เตอร์ติด แต่ว่าบิ๊กมัมไม่ช็อตนะฮะ อาจจะแบบเสียเปรียบมากๆนะฮะ มีแต่ skill หนึ่งที่เราพึ่งได้นะครับผม เคาน์เตอร์พึ่งไม่ค่อยได้นะฮะสำหรับบิ๊กมัมนะครับผม ก็พลังทีมเราก็แสนเก้าอยู่นะฮะผมก็โหดกว่าโหดกว่าทีมเขาฮะ ทีมเขาก็ประมาณแสนเจ็ด ก็จังหวะนี้นะครับผม ผมจะไปดึงธงกลางเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเราเป็นสายวิ่งนะ ตัวเดียวในทีมนะครับ ก็จะต้องดึงธงกลางนะครับ ห้ามดึงธงแรกนะ สายวิ่ง ใครดึงธงแรกนะครับ ขอให้พ่อมึงตายนะครับผม จังหวะนี้ไปแล้วฮะ ดึงธงกลางนะครับผม โอเค ใครจะมาเจอเรา บรูคนะครับ บรูคมาทำไม เราไม่ยุ่งนะฮะ บิ๊กมัมมาเราไม่ยุ่งฮะ ดึงธงดีครับผม เดี๋ยวเราดูจังหวะนี้นะครับผม ผมดึงธงดี ป้าบ หนวดดำมาขัดไม่ทันนะฮะ จังหวะนี้โคตรแว้นนะฮะ รอแว้นนะ เคาน์เตอร์ไปดิ แชงโดนเคาน์เตอร์ฟรีอ่ะ ต้องโทษเพื่อนแล้วนะแชง <laughs> ลงไปจุกฮะ ลงไปจุก ดึงธงบ้างครับ วิ่ง วิ่งป่วนฮะ จังหวะนี้วิ่งป่วน เพราะธงเรานำแล้วฮะ ฮินะมาทำไม ฮินะมาก็โดน skill หนึ่งไปดิ หกพันนะครับผม โคตรแรงฮะ ดึงธงฮะ ดู ดึง ดึงโคตรไว ตบได้ครับ สวยฮะ หนึ่งสอง หนึ่งสองจะแบบหนึ่งสองสามซะหน่อย ไม่ทันฮะ สวนไวกว่า หนีฮะ bullet มาทำไม หนีก่อน อึ้ง โอเค หลบได้ไม่เป็นไรฮะ หลบได้ไม่เป็นไรฮะ เรารอ skill หนึ่งนะฮะ รอ skill หนึ่ง รอ skill หนึ่ง skill สองไป ยังไม่โดนด้วยว่ะ สุดว่ะ skill หนึ่งไปครับ เก็บไปสองอ่ะครับ สอง kill รวดอะครับผม ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห จะตายไหมเนี่ย จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เพื่อนช่วยเราไว้นะครับผม เฮ้ย จังหวะนี้เกือบตายเลยว่ะ เพื่อนช่วยไว้ฮะ <laughs> จังหวะนี้ขอเก็บเนื้อก่อนนะครับผม เพราะว่าเนื้อสำคัญต่อเรามากนะฮะ ยิ่งเรามีเลือดมากเท่าไหร่เนี่ยฮะ เราก็ยิ่งดึง ดึงธงเร็วได้มากเท่านั้นนะครับผม ก็คือเลือดเรา เลือดเราเยอะ เราดึงธงเยอะนะฮะ ดึงธงไวนะฮะ ไม่ <laughs> ได้ดึงธงเยอะ โอเค โอเค เมื่อกี้ skill ว่าวไปนะ ขอแก้มือหน่อย เฮ้ย ลงผิดนะ จังหวะนี้ ไม่เป็นไร ลงมาเก็บเนื้อแล้วกัน เมื่อกี้ผมกดผิดนะ แม่งลงมา มันเป็นอย่างเงี้ยฮะ ด่านแม่งแคบ ชอบลง ชอบเดินมั่วฮะ โอเค เลือดเราเต็มละ บอกเลยว่าเราดึงโหดมากครับ skill หนึ่งไปฮะ ดูฮะ ดึงธง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราดูดึงธงนะ จังหวะนี้ ฟรุตโอ้โหโคตรโหดอะ ดึงธงอย่างไวอะจังหวะเนี้ย เลลี่มาทำไมอะ เลลี่มาทำไมอะ หนีก่อนฮะปล่อยเลลี่ไปฮะ เดี๋ยวก็มีเพื่อนมา จัดการเลลี่เองนะครับผมเฮ้ยจัดการเลลี่มาโอเคลูฟี่จัดการเลลี่นะครับผม ดึงธงฮะเดี๋ยวผม หาจังหวะดึงธงก่อน skill หนึ่งไปฮะ skill หนึ่งโคตรรวดเร็วอะผมโคตรชอบอะเคาน์เตอร์ไป เฮ้ยลูฟี่เก็บมั่วรวดเลยอะลูฟี่อะโอ้โหเก็บรวดเลยอะ ขอบคุณมากครับเพื่อน ส่วนนี้เราได้ธงสี่ธงแล้วนะฮะก็ ยี่สิบนาทีสุดท้ายก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะ เพราะว่าบูธเราก็มาแล้วนั่นเราน่าจะอึดพอสมควรนะครับ skill หนึ่งไปก่อนฮะ ขอแจมหน่อยนะครับผมเก็บไปสามฮะ เก็บไปสามนะครับผม โอ้โห โคตรโหดนะฮะ บิ๊กมัมทำมาทำไมอ่ะบิ๊กมัมมาทำไมตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับผม ก็บอกเลยอ่ะเทคนิคอะฮะก็คือ เทคนิคไม่มีอะไรมากเลยฮะ skill หนึ่งสอง skill หนึ่งก่อนเคาน์เตอร์ตามนะครับ ตีก็ตีหนึ่งสองหนึ่งสองสามฮะก็จังหวะนี้ก็ได้ไปประมาณหกพันแต้มมาผมหกพันหกพันเจ็ดนะฮะค่าสามดึงสามครับผม ก็ถ้าใครชอบนะฮะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็เทคนิคที่ผมบอกไปเนี่ย อาจจะไม่มีมากนะขึ้นอยู่กับ skill play ของคุณนะฮะก็คือเทคนิคส่วนใหญ่มันอยู่ที่ map ถ้าคุณหัดมอง map มากๆเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ เล่นไงก็สบายครับผมเพราะว่าเซตเหรียญเราทำมาแบบเล่นง่ายแล้วนะฮะดึงธงแบบไวโคตรๆแล้วฮะส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม